สวัสดีครับผมอาจารย์จรัญ ต้นตำรับและผู้ผลิตปุ๋ยยาจากแมลง และสูตรปุ๋ยขี้วัวปรุงสำเร็จ จากช่องรวมพลคนเกษตรยุคใหม่ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่อง วิธี การใช้ ปุ๋ยน้ำฮอร์โมนจากแมลงในนาข้าว อาจจะได้จะให้ผลดี อย่างไรเชิญติดตามชมได้เลยครับ ครับข้าวกขแปดห้าอายุยี่สิบห้าวันนะครับผม พร้อมที่จะได้ ฉีดยานะฮะ ยาในที่นี้ของเราก็คือน้ำส้มควันไม้นะครับ แล้วก็ ฮอร์โมนจากแมลง นะฮะแล้วก็ป้องกันโรคก็ใช้เชื้อไตรโคเดอร์มามีอยู่สามอย่างนะครับผม กรณีน้ำส้มควันไม้เนี่ยเราจะใช้ควบคู่กับเครื่องดักแมลง เครื่องดักแมลงที่เราเห็นเนี่ย เป็นเครื่องดักแมลงเพื่อลดปริมาณแมลงในแปลงนานะครับ แล้วพอได้แมลงแล้วเนี่ยเราเอาไปหมัก ข้ามปีจนน้ำนิ่ง นะ จะได้ฮอร์โมนจากแมลงแล้วเอากลับมาใช้ในนาเราอีกนะครับนี่คือเหตุผลของการใช้เครื่องดักแมลงในแปลงนานะครับ มิใช่ว่าจะเพียงลดปริมาณแมลงในแปลงนาเฉยๆนะครับเรายังเอาแมลงเนี้ย ไปหมักจนเป็นฮอร์โมนจากแมลงแล้วกลับมาใช้เนี่ยครั้งนี้เราจะเราจะใช้ฮอร์โมนจากแมลงนี่แหละครับนะที่เราดักในนาเราเนี่ยนะเอากลับมาใช้เพราะว่า ฮอร์โมนจากแมลงเนี่ยสุดยอดเลยครับเพราะว่ามีคุณลักษณะพิเศษ ไม่ต้อง เอ่อเพิ่มสาร ไตรโคซานนะครับไม่ต้องเพิ่มเพราะว่าแมลงปีกแข็งมันเยอะเพราะสารไตรโคซานเนี่ยเราสกัดมาจากเปลือกกุ้ง คราวนี้ แมลงของเราก็มีแมลงปีกแข็งนะครับเอ่อเป็นแมลงหลากหลายเมื่อหมักออกมาแล้วสารไตรโคซานมันก็จะออกมานะครับผมเอาเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเอ่อ เราใช้ อะไรบ้างที่จะฉีดยานะครั้งนี้ ยี่สิบห้าวันนี้เราใช้เอ่อเป็นการฉีดยา แล้วฮอร์โมนจากแมลงครั้งที่หนึ่งนะครับผมครับเดี๋ยวไปดู สูตร ยาที่เราจะใช้ในวันนี้ครับผม ครับ ตอนนี้ ผมผสม สูตรยาของผมเสร็จแล้วนี่เป็นสูตรยาของผมครับผมนะครับเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมทีละทีละตัวนะครับอันนี้คือน้ำส้มควันไม้ครับนะฮะ ในกรณีของผมเนี่ย ตามที่ผมใช้จริงเนี่ยผมจะใช้ถังยี่สิบห้าลิตร ถังยี่สิบห้าลิตรเนี่ยบรรจุน้ำยี่สิบห้าลิตรนะผมใช้น้ำส้มควันไม้ เจ็ดสิบ มิลลิลิตร นะเจ็ดสิบมิลลิลิตร ใช้ตัวอันนี้ตวงนะครับ ส่วน ฮอร์โมนจากแมลงตัวนี้นะครับเอ่อเนี่ยผมได้จากแมลงที่ในนาผมนี่แหละนะแล้วกลับมามาใช้อีกเอ่อ ใช้ยี่สิบห้าซีซีละลิตรครับอันนี้ก็ใช้ไอ้ตัวนี้แหละตวงครับยี่สิบห้าซีซีนะน้ำยี่สิบห้าลิตร แล้วต่อมาก็ตัวที่สามคือตัวนี้ครับอันนี้ ป้อง รักษาและป้องกันเชื้อรานะครับคือเชื้อไตรโคเดอร์มา อันนี้ก็ใช้หนึ่งช้อน แกงนี่ครับพูนๆนะครับต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรนะครับ และตัวที่สี่ตัวนี้ไม่ใช่ยาครับแต่เป็นสารจับใบ สารจับใบอย่างอย่างดีนะเอ่อใช้ สิบซีซีกับต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรใช้ตัวนี้ตวงครับเนี่ยใช้ใช้ไอ syringe เนี่ยดูดดูดออกมาใส่นะอันนี้คือสูตรยาของผมที่ผมใช้ ในนาของผมนะครับ ในการฉีดยา ข้าวกขแปดห้าครั้งที่หนึ่งนะครับตอนอายุข้าวยี่สิบห้าวันนะครับครับเดี๋ยวเราเริ่มไปฉีดยากันเลยครับผม ครับกขแปดห้านะครับ อายุยี่สิบเจ็ดวัน นะครับ หลังจากเราได้ ฉีดพ่น สูตรยาของผม ไปหนึ่งครั้ง ในที่นี้ก็มีรวมด้วยฮอร์โมนจากแมลงนะครับผม สูตรที่ใช้ก็น้ำส้มควันไม้ เชื้อไตรโคเดอร์มาแล้วก็ ฮอร์โมนจากแมลงนะครับ เราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากครั้งที่แล้วกับครั้งนี้ เขียวขึ้นไหมครับนะฮะเราจะเห็นภาพรวมนะเขียวนะเขียวขึ้นแค่ระยะเวลาเพียงสองวันนะครับผม นะ เขียว เห็นได้ชัดเลยครับนะครับ ก็ก็โอเคนะครับนี่คือ ผลดีของการใช้ฮอร์โมนจากแมลง จากในแปลงนาของเราเนี่ยครับนะไม่ได้ไปซื้อไปหาจากไหนเราเอามาทำเองทั้งหมดนะครับผมนี่คือ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้ด้วยการ พึ่งตัวเองนะครับพึ่งตัวเองนะและไม่ใช่ไม่เป็นสารเคมีด้วยไม่มีสารพิษด้วยนะครับผมเเพียงแต่ว่าเรารอเวลาหน่อยนะคือหมักนานหน่อยนะครับก็ก็ได้ผลครับนะนี่เวลาการเตรียมการของเรา จากแมลงในในเครื่องดักแมลงนี่แหละครับที่เอาไปทำเป็นฮอร์โมนจากแมลงครับผม ครับ ข้าวกขแปดห้า อายุสามสิบเจ็ดวันนะครับ ได้ฉีดฮอร์โมนจากแมลงไปแล้วหนึ่งครั้งตอนอายุยี่สิบห้าวัน แล้วก็ได้ใส่ ปุ๋ยขี้วัว ปรุงสำเร็จนะครับ ต้นทุนเพียงกระสอบละ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้าบาท เท่านั้นเองนะขึ้นอยู่กับว่า ได้ขี้งัวมากระสอบเท่าไหร่ นะถ้ากระสอบละยี่สิบบาทก็ต้นทุนก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบห้าบาทนะครับผมนะก็ ทำเองนะครับไม่ต้องไปจ้างคนอื่นนะครับอันนี้ใส่มาแล้วหนึ่งครั้ง เมื่อตอนอายุข้าวสามสิบวัน นะครับ เอ่อ ตอนนี้สามสิบเจ็ดก็ได้เดือนหนึ่งเอ้ยได้ได้เจ็ดวันละนะครับจะเห็นข้าวแตกกอดีนะครับนะนะเพิ่งฉีด ไปหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วฮอร์โมนจากแมลงแล้วก็ใส่ปุ๋ยไปหนึ่งครั้งตอนอายุข้าวสามสิบวัน อ่าวันนี้ สามสิบเจ็ด อ่าเราจะฉีดฮอร์โมน เป็นครั้งที่สองนะครับ อ่าวันนี้จะฉีดฮอร์โมนจากแมลงเป็นครั้งที่สอง ไหนๆเราจะฉีดฮอร์โมน เราก็ใส่น้ำส้มควันไม้ไปด้วย อ่าแล้วก็ใส่สารกำจัดเอ่อสาร ไตรโคเดอร์มา เกี่ยวกับกำจัดเชื้อรา ป้องกันและรักษาเชื้อราไปด้วยนะไปพร้อมกันเลยจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยวนะครับผมอ่าเพราะฉะนั้น งานนี้ เราจะเน้นที่ ปุ๋ย ทางรากก็เป็น ขี้งัวปรุงสำเร็จ ปุ๋ยทางใบก็เป็นฮอร์โมนจากแมลงใช้แค่สองอย่างครับ นาแปลงนี้ ไม่ใช้ปุ๋ยเคมีอยู่แล้วนะครับ ลองมาดูซิว่า เราจะได้ผลผลิตต่อไร่ สมากน้อยแค่ไหนเพราะต้นทุนของการใช้ปุ๋ยเคมีในครั้งนี้ เออโทษทีปุ๋ยขี้งัวปรุงสำเร็จที่เราไม่ได้ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ย ลดลงมาเยอะครับครับ ไร่หนึ่งเราจะใช้ แค่ สองกระสอบถ้าสองกระสอบ ต้นทุนของ ปุ๋ยขี้งัวปรุงสำเร็จอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าบาทสองกระสอบแค่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทต่อครั้ง ใส่สองครั้งก็สามร้อยบาท สามร้อยบาทต่อไร่นะครับนี่คือต้นทุนปุ๋ยขี้งัว อ่าแล้วก็ใช้น้ำส้ม อ่าใช้ฮอร์โมนจากแมลงซีซีละลิตร นะซีซีละลิตรหนึ่ง น้ำหนึ่งลิตรใช้แค่หนึ่งซีซีนะครับก็ใช้ไม่เปลืองนะครับนั้นต้นทุนในในปุ๋ยยาของผม ถูกมากนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้ผลผลิต น้อยสักหน่อย ผมก็ว่ายังมีกำไรกว่าเพราะเราลงทุนน้อยใช่ไหมครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปดู สูตรยาที่เราจะใช้กันอันดับแรกก็คือ ฮอร์โมนจากแมลงนะครับไปดูว่า มีอะไรบ้างนะครับนู่นเครื่องพ่นยาผมตั้งไว้นู่นนะครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูใกล้ๆกันครับ ครับ ข้าวครับ มาดูสูตรยานะครับสูตรยาของผมที่ผมเ เกริ่นไป เมื่อตอนแรกก็คือ นี่ครับ นี่ฮอร์โมนจากแมลงนะครับผม น้ำส้มควันไม้นะครับมีอยู่แค่นี้แล้วก็เชื้อไตรโคเดอร์มา อันนี้ฮอร์โมนอาหารทางใบน้ำส้มควันไม้ เกี่ยวกับแมลงไล่แมลงแล้วก็เชื้อไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มานี้ ป้องกันและรักษาเชื้อราครบแล้วครับเนี่ยข้าวใช้แค่นี้ส่วนอันนี้คือสารจับใบนะครับ ไม่ไม่ใช่ยาเป็นตัวช่วยตัวเสริมทำให้ประสิทธิภาพของไอ้ไอ้สามตัวเนี้ยดียิ่งขึ้นนะครับสารจับใบนะครับผมก็เดี๋ยว เอ่อเดี๋ยวเราจะฉีดยากันนะครับใช้สูตรแค่นี้นะครับผม ส่วน วิธีการใช้อัตราส่วนหรือ ส่วนผสมเนี่ยเดี๋ยวผมจะเขียนไปในคำอธิบายด้านล่างคลิปนี้ลองกดเข้าไปดูนะครับผม จะได้ไม่ต้องมามาอธิบายกันซ้ำบ่อยๆอันนี้เป็นการฉีด ฮอร์โมนจากแมลง ครั้งที่สองนะครับครั้งที่สอง ปกติแล้วเนี่ย ข้าวอายุ ของผมนี่อายุ หนึ่งร้อยยี่สิบวันกคแปดห้าผมก็จะใช้ สิบสี่วันครั้ง นะครับสิบสี่วันครั้งคือปกติถ้าข้าวอายุสั้นก็ใช้สิบวันครั้ง หรือสิบสองวันครั้งแล้วแต่นะแต่ของผมนี้ข้าวอายุ สี่เดือนก็จะใช้สิบสี่วันครั้งนะเราจะใช้ฮอร์โมนจากแมลงตัวนี้สิบสี่วันครั้งนะครับก็ สมมุติว่าวันนี้วันนี้ วันเสาร์ เสาร์หน้าเว้น แล้วก็เสาร์ถัดไปก็ฉีดอีกทีนึงนะเป็นครั้งที่สามวันนี้เราจะฉีดครั้งที่สองนะตอนอายุข้าวได้ สามสิบเจ็ดวันครับผมเดี๋ยวเราเริ่มผสมยาแล้วก็ทำการฉีดกันเลยครับฉีดพ่นนะครับ ครับ ข้าวกข แปดห้า อายุสี่สิบวันนะครับ เราจะเห็นการเจริญเติบโต ของ ข้าวได้ดีมากนะครับ อันนี้เราได้ฉีด ฮอร์โมนจากแมลง ไปสองครั้งนะครับนะครับไปสองครั้ง จะเห็นว่า การเจริญเติบโตดีมากนะครับ จากจากผลของการที่เราใช้เนี่ย จะทำให้ต้นข้าวเนี่ย โตแข็งแรงนะครับ เราจะเห็นว่า เป็นไงครับอ๋อ สวยดีนะฮะอันนี้ กรณีเราใช้ ปุ๋ยน้ำ ฮอร์โมนจากแมลงเนี่ยซึ่งเราได้ทำขึ้นมาใช้เองนะครับ เอาเอาจากแมลงในแปลงนาเนี่ยนะจะเห็นว่านะเครื่องดักแมลงของเราเนี่ยคือดักเพื่อเอาไปทำปุ๋ยน้ำฮอร์โมน จากแมลงนะครับโดยเฉพาะเลยนะครับ เราก็เก็บแมลงในแปลงนาเรานี่แหละมันจะได้ ผลสองต่อคือต่อแรกก็คือลดการระบาดของแมลง และอันที่สำคัญที่สุดก็คือเอาแมลงมาทำฮอร์โมนจากแมลงนะครับผม ก็เอามาฉีดพ่นทางใบนะฮะก็เราจะเห็นว่า ต้นข้าว เจริญเติบโตดีนะแข็งแรงนะครับ การใช้ของเราเนี่ยแบ่งเป็นสามระยะนะครับ ระยะแรกข้าวอายุหนึ่งเดือน เอ่อ เราใช้แค่ยี่สิบห้าซีซีต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรก็คือซีซีละลิตรนะครับ อพอระยะที่สองคือ หนึ่งเดือนถึงสองเดือนนะครับ หนึ่งเดือนขึ้นไปถึงสองเดือนเราจะใช้ ฮอร์โมนจากแมลงเนี่ย สามสิบซีซีต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรนะครับคือซีซีกว่าๆอ่านี่คือระยะที่สอง ส่วนระยะที่สาม เราจะใช้ตั้งแต่สองเดือนขึ้นไป นะครับ อ่าจนจนถึง ก่อนเก็บเกี่ยวสี่สิบวัน แล้วแต่พันธุ์ข้าวนะครับ คือหลังจาก ก่อนเก็บเกี่ยวสี่สิบวันเนี่ย เราจะงดใช้คราวนี้ ก่อนเนี่ย ระยะที่สามเนี่ยเราจะใช้สี่สิบซีซีต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรครับนะฮะ เพราะฉะนั้นใช้ทั้งหมดรวมสามระยะนะครับมีอยู่แค่นี้นะครับ อพอข้าว ก่อนเกี่ยว ก่อนเก็บเกี่ยวก่อนวันเก็บเกี่ยวสี่สิบวันเราหยุดใช้ครับนะครับเรา ไปหาไอตัวเสริม ที่ไม่ต้องเร่งการเจริญเติบโตแทนนะครับเช่น ปุ๋ยเกล็ดน้ำศูนย์ศูนย์หกศูนย์มาช่วยก็ก็ได้ก็ดีนะครับผมนี่คือ ผลดี หรือสิ่งที่เกิดจาก การใช้ปุ๋ยน้ำฮอร์โมนจากแมลงนะครับ ที่สำคัญก็คือเราทำเองใช้ได้ครับนะ เป็นการพึ่งพาตัวเองที่ดีที่สุดนะครับ ตรงหลักของเศรษฐกิจพอเพียงเลยครับคือการพึ่งตัวเองได้นะครับผม ครับข้าวกขแปดห้าอายุ ครบสี่สิบห้าวันนะครับ หลังจากเราได้ ฉีดปุ๋ยน้ำฮอร์โมนจากแมลงไปสองครั้งแล้วนะครับ ประกอบกับเราใช้ ปุ๋ยขี้วัวปรุงสำเร็จที่เราทำใช้เองนะต้นทุนกระสอบละเจ็ดสิบห้าบาทเองนะ เนี่ยใส่ไปครั้งเดียวนะฮะตอนอายุข้าวสามสิบวัน ช่วงอายุข้าวยี่สิบห้าวันเราฉีดฮอร์โมนหนึ่งครั้ง แล้วก็อายุสามสิบเจ็ดวันไปอีกหนึ่งครั้งสองครั้งแล้วครับ ตอนนี้ สี่สิบห้าวันอายุข้าวจะเห็นไหมครับ เปลี่ยน ผิดหูปิดตาผิดตาเลยนะครับ ต้นสูงมาก แค่หากันห้าวันสี่สิบกับสี่สิบห้าวันยังยังแตกต่างกันเยอะเลยครับนะฮะนี่แค่ระยะเวลาห้าวันแสดงว่าการเจริญเติบโตของข้าวดีมากนะครับดีมากดีมากครับ นี่ผมไม่เคยใช้ปุ๋ยเคมีสักเม็ดเดียว นะครับ จะเห็นว่า พลังของปุ๋ยน้ำฮอร์โมน จากแมลงของผมสุดยอดนะ ประกอบกับไอ้ ปุ๋ย สูตรขี้งัวปรุงสำเร็จของผมก็สุดยอดครับนะทำให้ข้าวผมสี่สิบห้าวันได้ขนาดนี้นะครับผม โอเคนี่คือ ความสำเร็จ เล็กๆของผมครับ สำหรับ การทำนา ครั้งนี้นะครับผม ครับ สุดท้ายนี้ ผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับ และอย่าลืม กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ